เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีคศสองพันสิบแปด ยาน Voyager ทู เพิ่งเดินทางเข้าสู่สสารระหว่างดาวฤกษ์ ซึ่งเป็นบริเวณที่ลมสุริยะจากดวงอาทิตย์พัดมาไม่ถึงแล้ว ส่งผลให้ยาน Voyager ทู เป็นสิ่งประดิษฐ์จากฝีมือมนุษย์ที่เดินทางออกนอกระบบสุริยะเป็นอันดับที่สอง ส่วนอันดับหนึ่งนั้นเป็นของยาน Voyager หนึ่ง Voyager ทู เป็นหนึ่งในยานอวกาศที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ เพราะมันเป็นยานเพียงลำเดียวของมนุษย์ที่เดินทางเฉียดใกล้ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน แล้วเก็บข้อมูลดาวเคราะห์ทั้งสองนี้จากระยะที่ใกล้ที่สุด ยานลำนี้ถูกส่งออกจากโลกของเราเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผ่านมาแล้วกว่า สี่สิบห้า ปี นอกจากระยะเวลาการทำงานที่ยาวนานจนน่าทึ่งเทคโนโลยีในยุคก่อนนั้นเรายังคงช่วยกันเก็บข้อมูลจากนอกระบบสุริยะ แล้วส่งมาให้นักดาราศาสตร์ที่มีเทคโนโลยีสุดทันสมัยได้วิเคราะห์กัน งานวิจัยล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยไอโอวาได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนำข้อมูลจากยาน Voyager ทู มาวิเคราะห์จนพบความเปลี่ยนแปลงของพลาสมาบริเวณรอยต่อของระบบสุริยะ แก๊สที่อยู่ในสถานะพลังงานสูงจะเกิดการแตกตัวออกจนมีสภาพทางไฟฟ้าเรียกว่าพลาสมา ในระบบสุริยะของเราเต็มไปด้วยพลาสมาที่มาจากลมสุริยะของดวงอาทิตย์ ส่วนนอกของระบบสุริยะก็มีพลาสมาที่ถูกส่งออกมาจากดาวฤกษ์อื่นๆในกาแล็กซีทางช้างเผือก นักดาราศาสตร์ยุคก่อนเชื่อว่ายิ่งห่างจากดวงอาทิตย์ ลมสุริยะจะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง แต่งานวิจัยนี้พบหลักฐานที่ขัดแย้งว่ามันไม่จริง เพราะพลาสมาแยกขาดจากกันจนมีลักษณะเป็นขอบหรือรอยต่อที่ชัดเจน อธิบายอย่างง่ายๆก็คืออิทธิพลของลมสุริยะทำให้พลาสมาในระบบสุริยะมีอุณหภูมิสูงและมีความหนาแน่นต่ำ แต่เมื่อยาน Voyager ทู เดินทางออกไปนอกระบบสุริยะก็พบว่าพลาสมาบริเวณนั้นมีอุณหภูมิต่ำและมีความหนาแน่นสูง ค่าความหนาแน่นของพลาสมาที่ยาน Voyager ทู วัดได้กระโดดขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนตอนที่ยาน Voyager หนึ่ง ออกไปนอกระบบสุริยะ ขอบเขตดังกล่าวเป็นตำแหน่งที่ลมสุริยะปะทะกับลมดาวฤกษ์อื่นๆจนหมดกำลังพอดี ซึ่งนักดาราศาสตร์เรียกว่า heliopause ซึ่งนับได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดสิ้นสุดของระบบสุริยะนั่นเอง heliopause ถือเป็นจุดสิ้นสุดอิทธิพลลมสุริยะ หรือที่เรียกว่าเป็นสุดเขตแดนของระบบสุริยะในทางทฤษฎี โดยดาวเทียม ไอเบ็กซ์ จะสามารถทราบตำแหน่งของแนวเขตแดนนี้ได้เมื่อพบว่าอะตอมพลังงานสูงในลมสุริยะทำปฏิกิริยากับสสารจากห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวในระดับสูงสุดที่จุดใด หลังจากที่มันสะท้อนกลับเข้ามาอย่างด้านในของระบบสุริยะอีกครั้ง การที่อะตอมพลังงานสูงทำปฏิกิริยากับห้วงอวกาศภายนอกแล้วสะท้อนกลับเข้ามา นั่นแสดงว่าลมสุริยะไม่สามารถพัดผ่านแนวเขตแดนดังกล่าวไปได้ ซึ่งแนวสิ้นสุดอิทธิพลลมสุริยะนี้อยู่ห่างจากโลกกว่าหมื่นล้านกิโลเมตร และเป็นจุดที่ยาน Voyager วันและ ทู ได้เดินทางไปถึงแล้ว ที่น่าสนใจก็คือยาน Voyager ทู เข้าสู่สสารระหว่างดาวฤกษ์ที่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด หน่วยดาราศาสตร์ ซึ่งหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์คือระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ส่วนยาน Voyager วันเข้าสู่สสารระหว่างดาวฤกษ์ที่ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก หน่วยดาราศาสตร์ ข้อมูลที่ได้นี้มีความสำคัญมากค่ะ เพราะมันทำให้นักดาราศาสตร์ได้เห็นภาพโครงสร้างขอบเขตระบบสุริยะที่ถูกกำหนดโดยลมสุริยะโดยรอบ อย่างน้อยๆ มันก็แสดงให้เห็นว่าบริเวณที่ยานอวกาศทั้งสองลำทะลุผ่านไปมีขอบเขตที่ใกล้เคียงกันมาก เมื่อประมวลข้อมูลดังกล่าวจากทุกทิศทาง ทำให้ทีมผู้วิจัยสามารถสร้างแบบจำลองสามมิติของขอบเขตอิทธิพลลมสุริยะขึ้นมาได้ โดยพบว่าลมสุริยะที่เป็นเสมือนเกราะห่อหุ้มป้องกันโลกและดาวเคราะห์เพื่อนบ้านจากรังสีอันตรายนั้น ก่อตัวเป็นรูปทรงบิดงอเหมือนขนมครัวซอง หรือหมากฝรั่งที่ถูกเคี้ยวและเป่าจนโป่งพอง หรือรูปร่างทางชีวภาพอื่นๆ เนื่องจากอิทธิพลของสนามแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ แบบจำลองขอบเขตอิทธิพลลมสุริยะชิ้นใหม่นี้ยังมีขนาดเล็กกว่า กลมกว่า และแคบกว่า เมื่อเทียบกับแบบจำลองดั้งเดิมซึ่งมีรูปทรงเหมือนดาวหาง การค้นพบรูปทรงที่ถูกต้องของเฮลิโอสเฟียร์ในครั้งนี้จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุได้ว่ามีระบบสุริยะอื่นๆแห่งใดบ้าง ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เหมือนกันกับโลกของเรา โดยดูจากรูปทรงของเฮลิโอสเฟียร์ที่ใกล้เคียงกันนั่นเองซึ่งน่าจะมีระดับการปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีอันตรายได้สูงพอๆกัน ปัจจุบันยาน Voyager ทั้งสองลำอยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านกิโลเมตร ตัวยานแปลงพลังงานที่มาจากการคายความร้อนของพลูโตเนียมมาใช้ให้พลังงานกับตัวยาน ซึ่งในปัจจุบันพลังงานบน Voyager ทั้งสองก็ค่อยๆหมดลงไปหลังจากใช้งานมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และคาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เสียงสุดท้ายที่แสนแผ่วเบาจาก Voyager จะส่งกลับมาแทนคำบอกลาบ้านเกิดครั้งสุดท้ายของมันเพราะหลังจากนี้ยาน Voyager จะไม่เหลือพลังงานที่จะทำอะไรอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังจะคงล่องลอยต่อไปในห้วงอวกาศ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าคณะนักวิทยาศาสตร์จีนกำลังประเมินความเป็นไปได้ของโครงการส่งยานอวกาศไปยังสุดขอบของระบบสุริยะ หัวหน้าทีมออกแบบโครงการสำรวจดวงจันทร์ของจีนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ China Space News เมื่อเร็วๆนี้ ว่ายานอวกาศของจีนในโครงการนี้จะโคจรไกลเทียบเท่าระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกประมาณ หนึ่งร้อย เท่า ภายในปี สองพันสี่สิบเก้าซึ่งเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกถูกเรียกว่าหน่วยดาราศาสตร์หรือ เอ ยู ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการสำรวจและทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่สุดขอบระบบสุริยะ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านกิโลเมตรหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จมันจะกลายเป็นผลงานของจีนที่สร้างคุณูปการต่อโลกและมนุษยชาติ และหัวหน้าทีมของโครงการนี้ระบุอีกว่าอุตสาหกรรมอวกาศของจีนนั้นมีความสามารถในการบรรลุเป้าหมายนี้อย่างแน่นอน ก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะว่าจีนจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้จริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากทำได้จริงก็จะถือว่าเป็นความสำเร็จทางด้านการสำรวจอวกาศของมวลมนุษยชาติอีกก้าวหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว